เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันกับการ์ตูนเรื่อง jujutsu kaisen หรือว่ามหาเวทผนึกมารกันนะครับและสำหรับเนื้อหาของเราในคลิปนี้เราก็จะมาอัปเดตแล้วก็คุยกันหลังอ่านมังงะมหาเวทผนึกมารในตอนที่ 235 นะครับซึ่งตอนนี้อาจารย์โกโจก็โชว์เทพอีกแล้วสามารถพลิกสถานการณ์จากเป็นฝั่งที่เสียเปรียบกลายมาเป็นฝ่ายที่ได้เปรียบนั่นเองนะครับจากในตอนที่เราโกโจก็ถูกมโหรากาตัดแขนไปข้างนึงใช่ไหมแต่แค่ตัดแขนเนี่ยก็เอาโกโจไม่อยู่นะครับโกโจได้มีการปล่อยท่าอาโอหรือว่าท่าสีน้ำเงินไปโจมตีใส่อากิโตะที่เป็นชิกิอามิแล้วก็สามารถจัดการกับอากิโตะไปได้นะครับพอเปิดมาในตอนนี้เราจะเห็นว่าอาโอของโกโจเนี่ยมันก็ได้ทำการบดขยี้อากิโตะจนร่างกายแหลกสลายมีเลือดกระจายออกมาเต็มไปหมดนะครับส่วนโกโจเนี่ยก็สามารถใช้อาคมย้อนกลับในการรักษาแขนกลับมาได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ได้ยิ้มเยาะเย้ยสุคุนะไปทีหนึ่งนะครับได้มีคำอธิบายว่าตอนนี้โกโจซาโตรุเนี่ยกำลังจะเปิดศึกแบบเต็มพิกัดแล้วนั่นเองส่วนทางสุคุนะมันก็ได้มองโกโจด้วยสีหน้าที่เริ่มวิตกกังวลกับการต่อสู้นะครับมีคำอธิบายว่าขณะนี้เรียวเมนสุคุนะราชาคำสาปผู้ยิ่งใหญ่เนี่ยเขานั้นได้กำลังเผชิญกับสภาวะเคร่งเครียดเป็นครั้งแรกในรอบพันปีก็คือโกโจสามารถทำให้สุคุนะรู้สึกวิตกกังวลรู้สึกเคร่งเครียดกับการต่อสู้ได้เลยนะครับก็นั่นแหละตอนนี้อาจารย์โกโจก็ไม่รอช้าหลังจากที่รักษาแขนมาได้แล้วใช่ไหมโกโจก็ได้ทำการพุ่งตัวเข้าไปประชิดมโหรากาที่มันปกป้องสุคุนะอยู่แล้วก็ปล่อยหมัดโคคุเซนไปโจมตีใส่มโหรากาจนมโหรากาเนี่ยกระเด็นไปนะครับและจากนั้นโกโจก็ได้เข้าไปประชิดตัวสุคุนะซึ่งสุคุนะมันก็พยายามจะโจมตีสวนกลับแต่ว่าก็ไม่สามารถสู้เชิงมวยโกโจได้นะครับโกโจได้จับตัวสุคุนะเนี่ยเหวี่ยงไปชนกับมโหรากาและจากนั้นโกโจก็ได้เข้าไปปล่อยหมัดโคคุเซนหรือว่าประกายแสงสีดำเนี่ยซ้ำไปอีกหนึ่งหมัดนะครับจนทำให้มโหรากากับสุคุนะกระเด็นไปทั้งคู่นะครับต้องบอกว่าในขณะนี้ไม่มีใครเอาโกโจอยู่แล้วนะครับตอนนี้โกโจได้ทำการไล่คาถาแล้วก็กำลังเตรียมปล่อยการโจมตีออกมาอีกรอบหนึ่งซึ่งสุคุนะที่เห็นแบบนั้นก็ได้มีการวิเคราะห์ว่าโกโจจะปล่อยการโจมตีอะไรออกมาได้มีคำอธิบายขึ้นมาว่านักคุณไสยทุกคนเนี่ยพวกเขาจะมีบ่อเกิดแห่งพลังเวทซึ่งบ่อเกิดของพลังเวทเนี่ยมันก็คือพลังเวทที่จะล้นออกมาจากตัวนักคุณไสยคนนั้นก่อนที่นักคุณไสยคนนั้นจะปล่อยพลังเวทหรือว่าปล่อยท่าการโจมตีหรือกางอาณาเขตออกมาก่อนที่พวกเขาจะใช้ท่าทางต่างๆเหล่านี้มันจะมีพลังเวทบางอย่างล้นออกมาจากตัวผู้ใช้คนนั้นนะครับซึ่งสุคุนะเนี่ยมันก็ได้สังเกตบ่อเกิดพลังเวทที่ล้นออกมาจากตัวโกโจแล้วก็ดูจากบทคาถาที่โกโจกำลังไล่อยู่ตอนนี้มันก็ทำให้สุคุนะสันนิษฐานว่าพลังที่โกโจจะปล่อยออกมาหลังจากนี้ก็น่าจะเป็นท่าอากะหรือว่าท่าโลหิตสีแดงนั่นเองสุคุนะเนี่ยมันก็ได้คิดนะครับว่าถ้าเกิดโกโจปล่อยอากะออกมาตรงๆเนี่ยเขาคงต้องเสี่ยงวัดดวงให้มโหรากาป้องกันการโจมตีของอากะแบบเต็มๆแล้วก็ลองปรับตัวดูนะครับก็เหมือนเป็นการวัดดวงเลยว่าถ้าเกิดปรับตัวได้ก็ถือว่าโชคดีแต่ว่าถ้าเกิดปรับตัวไม่ได้มโหรากาก็อาจจะถูกกำจัดไปอะไรประมาณนี้แต่ทว่าสิ่งที่สุคุนะคิดเอาไว้เนี่ยมันก็ ผิดไปนิดนึงนะครับคือโกโจเนี่ยเขาปล่อยอากะสีแดงออกมาจริงๆแต่ว่าโกโจไม่ได้ปล่อยโจมตีไปใส่สุคุนะตามที่สุคุนะคาดว่าโกโจต้องปล่อยมาแล้วสุคุนะเนี่ยก็จะลองให้มโหรากาเข้าไปปรับตัวกับอากะสีแดงของโกโจแต่ว่าโกโจเนี่ยเขาได้ทำการปล่อยอากะขึ้นไปบนท้องฟ้านั่นเองนะครับซึ่งเมื่อสุคุนะเห็นโกโจปล่อยอากะขึ้นไปบนท้องฟ้าเนี่ยสุคุนะมันก็ยืนงงไปพักหนึ่งก่อนที่สุคุนะจะรู้ตัวนะครับว่าโกโจกำลังจะทำอะไรสุคุนะเนี่ยก็รีบตะโกนบอกให้มโหรากาเข้าไปหยุดซะต้องทำอะไรสักอย่างไม่นั้นแย่แน่และสิ่งที่สุคุนะเป็นกังวลเนี่ยก็คือการพุ่งเข้าปะทะกันระหว่างอากะกับอาโอะนั่นเองก็คือตอนนี้บนท้องฟ้ามันมีอาโอะสีน้ำเงินอยู่แล้วใช่ไหมที่โกโจปล่อยออกไปโจมตีใส่อากิโตะซึ่งมันก็ยังไม่ได้ถูกสลายไปมันก็ยังลอยอยู่บนท้องฟ้าอยู่นะครับและโกโจเนี่ยก็ได้ปล่อยอากะสีแดงเพื่อที่จะเข้าไปพุ่งปะทะชนกับอาโอะเพื่อทำให้เกิดท่ามุราสกิหรือว่าสีม่วงขึ้นสุคุนะมันก็เลยรีบบอกให้มโหรากาเข้าไปขัดขวางการชนกันระหว่างอากะกับอาโอะโดยการเข้าไปทำลายอาโอะที่อยู่บนท้องฟ้านะครับโดยสาเหตุที่สุคุนะไม่ให้มโหรากาเข้าไปโจมตีใส่อากะที่เป็นสีแดงทั้งที่อากะมันอยู่ใกล้กว่าแล้วก็มีการเคลื่อนตัวที่ช้ากว่าคือมโหรากามีโอกาสในการถึงอากะได้มากกว่าแต่สุคุนะไม่ให้มโหรากาเข้าไปโจมตีอากะก็เป็นเพราะว่ามโหรากามันยังไม่ได้ทำการปรับตัวเข้ากับอากะนั่นเองถ้าเกิดว่าปล่อยให้มโหรากาเข้าไปโจมตีใส่อากะอาจจะโดนแรงดีดของอากะเนี่ยโจมตีเอาได้นะครับสุคุนะก็เลยปล่อยให้มโหรากาเข้าไปโจมตีอาโอะดีกว่าเพราะว่ามโหรากาเนี่ยมันได้ทำการปรับตัวเข้ากับอาโอะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับแต่ทว่าในจังหวะที่มโหรากามันกำลังจะเข้าถึงอาโอะเนี่ยในตอนนั้นเองโกโจเขาก็ได้ทำการเคลื่อนย้ายพริบตาโดยอาศัยแรงดึงดูดจากอาโอะเข้าไปแทรกกลางระหว่างมโหรากากับอาโอะนะครับและจากนั้นโกโจก็ได้โจมตีขัดขวางมโหรากาไม่ให้มโหรากาเข้าไปโจมตีใส่อาโอะนั่นเองซึ่งตรงนี้ก็ได้มีคำอธิบายนะครับว่าการที่มโหรากาได้ปรับตัวเข้ากับอาโอะแล้วเนี่ยมันก็กลายเป็นดาบสองคมที่กลับมาย้อนทำร้ายมโหรากาเองนะครับเพราะว่าอาโอะมันเป็นพลังที่มีแรงดึงดูดใช่ไหมซึ่งถ้าเกิดว่ามโหรากายังไม่ได้ปรับตัวเข้ากับอาโอะเนี่ยมโหรากาก็อาจจะเข้าถึงอาโอะได้ไวกว่านี้แล้วก็สามารถเข้าไปทำลายก็ได้เพราะมันมีแรงดึงดูดเข้าไปแต่ว่าตอนนี้มโหรากาปรับตัวเข้ากับอาโอะแล้วนะครับก็เลยทำให้เขาเนี่ยเข้าไปทำลายช้าโดนโกโจที่อาศัยแรงดึงดูดจากอาโอะเคลื่อนย้ายพริบตาแล้วก็เข้าไปขัดขวางได้ก่อนนั่นเองซึ่งสุคุนะที่เห็นว่ามโหรากาเนี่ยมันไม่ได้เรื่องและสุคุนะก็ได้เข้ามาจบงานเองโดยการพุ่งตัวเข้ามาแล้วก็ปล่อยเจาะโลหิตเข้าไปโจมตีใส่อากะสีแดงนะครับแต่ทว่าโกโจเนี่ยก็ได้ทำการพุ่งตัวเข้าไปต่อยใส่สุคุนะแต่ดูเหมือนว่าจังหวะที่โกโจเข้าไปต่อยใส่สุคุนะเนี่ยสุคุนะมันจะยิงเจาะโลหิตออกไปแล้วนั่นเอง นะครับและเจาะโลหิตเนี่ยมันก็กำลังพุ่งตรงเข้าไปชนกับอากะซึ่งสุคุนะมันก็ได้บอกกับโกโจว่าแกเนี่ยเข้ามาช้าไปหน่อยนะแต่ว่าโกโจเนี่ยก็ได้ทำการไล่คาถาบางอย่างขึ้นนะครับและคาถาที่โกโจไล่เนี่ยก็คือคาถาในการเพิ่มพลังให้กับอาโอที่อยู่อีกด้านหนึ่งนะครับทำให้อาโอมีพลังในการดึงดูดแรงยิ่งขึ้นนะครับจากนั้นอาโอเนี่ยมันก็ได้ทำการดึงดูดลูกศรเจาะโลหิตของสุคุนะเข้ามาหาตัวเองนะครับทำให้เจาะโลหิตของสุคุนะถูกอาโอของโกโจกลืนกินไปนั่นเองซึ่งสุคุนะที่เห็นแบบนั้นเนี่ยก็ถึงกับหน้าซีดเลยนะครับและจากนั้นโกโจก็ได้ทำการไล่คาถาขึ้นทางฝั่งคนดูเนี่ยก็ลุ้นนะครับว่าหลังจากนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นยูตะก็ได้บอกกับคุซาคาเบะนะครับว่าอาจารย์คุซาคาเบะครับผมเนี่ยต้องขอโทษด้วยถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้ผมดื้อรั้นออกไปช่วยอาจารย์โกโจต่อสู้เนี่ยอาจารย์โกโจคงไม่สามารถใช้ท่านี้ได้และในตอนนั้นเองนะครับเราก็ได้เห็นอากะกับอาโอะมันได้ทำการวิ่งชนกันนะครับและบวกกับคาถาที่โกโจได้ไล่ขึ้นนะครับก็เลยทำให้เกิดเป็นพลังสีม่วงมุราสกิขึ้นมานั่นเองตอนนี้เราก็จะเห็นแสงสว่างสว่างขึ้นเต็มหน้ากระดาษนะครับแล้วก็เกิดเป็นลูกบอลสีม่วงขนาดใหญ่กลืนกินสนามต่อสู้ที่ชินจูกุนะครับทั้งสุคุนะทั้งมโหรากาแล้วก็รวมถึงโกโจเองเนี่ยก็อยู่ในลูกบอลสีม่วงนั้นด้วยนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้เราเนี่ยก็ได้เห็นกงล้อของมโหรากามันกระเด็นออกมานะครับแล้วก็ได้ถูกมุราสกิของโกโจกลืนกินแล้วก็ทำลายจนสลายหายไปต่อหน้าต่อตาเลยแล้วตอนนี้มุราสกิของโกโจมันก็ได้สิ้นสุดลงนะครับภาพที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นเศษซากบ้านเมืองในชินจูกุที่ถูกมุราสกิของโกโจทำลายหายเรียบไปหมดเลยนะครับผมซึ่งสุคุนะมันก็ยังไม่ตายสุคุนะมันได้ยืนขึ้นแต่ว่าแขนก็ขาดไปข้างนึงแล้วก็มีสภาพร่างกายที่เละจนแทบจะยืนไม่ขึ้นแล้วนั่นเองนะครับส่วนทางด้านโกโจเนี่ยก็ได้เดินเข้ามาหาสุคุนะแล้วก็ได้บอกกับสุคุนะนะครับว่าเมื่อกี้ฉันปล่อยมุราสกิแบบไล่ขอบเขตออกไปชนิดที่ว่ายอมให้ตัวเองเนี่ยโดนลูกหลงจากการโจมตีไปด้วยเลยนะเพราะว่ามันเป็นการโจมตีแบบรอบทิศทางแต่ดูเหมือนว่าความเสียหายที่ได้รับเนี่ยนายจะได้รับหนักกว่าฉันนะหรืออาจเป็นเพราะว่าเจ้าของพลังเวทเนี่ยจะโดนพลังเวทของตัวเองทำลายน้อยกว่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ที่แน่ๆดูจากสภาพนายในตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการโจมตีที่ค่อนข้างโอเคเลยถึงแม้ว่าจะเป็นมุราสกิแบบที่ฉันเนี่ยไม่ได้คิดเอาไว้ก่อนว่ามันจะออกมาในสภาพนี้เพราะว่าเป็นการโจมตีที่ไม่ได้วางแผนเอาไว้แล้วโกโจก็ได้คิดว่าปัญหาเนี่ยก็คือเขาเพิ่งเคยระเบิดใส่ตัวเองเป็นครั้งแรกซึ่งตอนนี้คุซาคาเบะก็ถึงกับยิ้มนะครับว่าตอนนี้โกโจเนี่ยสามารถใช้อาคมย้อนกลับแล้วก็พลังไสยเวทกลับมาได้ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับจากที่เขาใช้ประกายแสงสีดำไปส่วนตัวสุคุนะเนี่ยนอกจากที่ร่างกายจะเละเทะพลังในการเยียวยารักษาร่างกายเนี่ยก็ฝืดลงไปมากแถมยังไม่มีมโหรากาอีกรวมถึงร่างกายในปัจจุบันก็บาดเจ็บจนแทบจะยืนไม่ขึ้นแล้วยูจิที่ได้ฟังแบบนั้นก็ได้ถามว่างั้นก็หมายความว่าคุซาคาเบะก็ได้บอกว่าใช่ชัยชนะเนี่ยน่าจะเป็นของโกโจแล้วและตอนนี้โกโจของเราเนี่ยก็ได้ใช้อาคมย้อนกลับในการรักษาบาดแผลที่โดนพลังของตัวเองโจมตีไปก่อนหน้านี้ให้กลับมานะครับแล้วก็เป็นอันจบไปนะครับสำหรับมหาเวทผนึกมารในตอนที่ 235 ซึ่งดูเหมือนการต่อสู้ก็น่าจะใกล้รู้ผลอย่างที่คุซาคาเบะบอกแล้วว่าการต่อสู้ครั้งนี้โกโจน่าจะเป็นฝ่ายชนะนั่นเองนะครับเพราะดูเหมือนสุคุนะก็จะหมดพลังวิชาอาคมออกมาต่อสู้แล้วเพราะว่าก็งัดออกมาหมดแล้วใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นวิชาเงาของเมงุมิวิชาอาคมของตัวเองก็ตามแล้วในปัจจุบันก็โดนการโจมตีที่เรียกได้ว่าท่าไม้ตายของโกโจโจมตีเข้าไปจนสภาพเนี่ยเละเทะนะครับพลังจะรักษาแขนตัวเองให้กลับมาเนี่ยก็ยังช้ามากๆปกติสุคุนะจะเป็นพวกที่รักษาร่างกายตัวเองได้แบบทันทีเลยใช่ไหมรักษาได้เร็วมากๆแต่ว่าตอนนี้คือเหมือนพลังก็หมดก๊อกแล้วจริงๆนะครับสำหรับสุคุนะแต่ขนาดโดนมุราสกิไปเต็มๆแล้วยังรอดอยู่เนี่ยก็ถือว่าสุดแล้วนะสำหรับสุคุนะเพราะว่าขนาดมโหรากาที่มันถึกทนขนาดมีพลังในการปรับตัวเนี่ยมันยังสลายหายไปเลยนะครับแต่ไม่รู้นะว่าไอตัวมโหรากาจริงๆเนี่ยมันยังอยู่หรือเปล่าแต่คิดว่าน่าจะไม่อยู่แล้วนะครับเพราะว่าถ้าเกิดกงล้อถูกทำลายก็เท่ากับพลังในการปรับตัวของมโหรากาก็ไร้ค่าแล้วนั่นเองเพราะว่าการปรับตัวมันอยู่ที่กงล้อนั่นเองนะครับส่วนทางโกโจของเราในตอนนี้สภาพก็ดูเหมือนจะฟื้นฟูพลังตัวเองกลับมาได้ค่อนข้างเยอะขึ้นแล้วนะครับการใช้อาคมย้อนกลับในการรักษาแขนรักษาบาดแผลที่โดนโจมตีไปก่อนหน้านี้ก็ค่อนข้างจะฟื้นฟูกลับมาได้เยอะแล้วซึ่งถ้าเกิดว่าดูตามภาพที่เราเห็นเลยเนี่ยก็แน่นอนว่าโกโจเป็นฝ่ายที่เหนือกว่านะครับซึ่งตรงนี้ผมก็เห็นมีแฟนๆมหาเวทผนึกมารตอนนี้ก็เล่นมีมสุคุนะกันนะครับหรือว่าบอกว่าสุคุนะเนี่ยมันไม่เห็นเก่งอย่างที่พูดเลยตอนก่อนหน้านี้คือบิวตัวละครสุคุนะเป็นราชาคำสาปเป็นตัวละครที่เก่ง god ที่สุดภายในเรื่องใช่ไหมอย่างตอนต้นเรื่องเลยเนี่ยก็มีการบิวสุคุนะว่าในยุคอดีตเนี่ยคือมีนักคุณไสยจากหลากหลายตระกูลมารุมสุคุนะแต่ว่าก็ไม่สามารถสู้ได้หรือว่าจะเป็นที่เคนจาคุบอกว่านักคุณไสยที่เขารู้จักที่เก่งที่สุดก็คือสุคุนะซึ่งผมคิดว่าในยุคที่สุคุนะอยู่เนี่ยมันไม่มีโกโจมันไม่มีคนแบบโกโจคนที่มีดวงตาเรียคุกันมีอาคมไร้ขีดจำกัดร่างหรือว่าคนแบบโกโจสุคุนะมันก็เลยแข็งแกร่งที่สุดแต่ว่าในยุคปัจจุบันมันมีโกโจนะครับและโกโจคือคนที่แข็งแกร่งที่สุดในยุคปัจจุบันผมเลยคิดว่าโกโจน่าจะเป็นคนที่เก่งที่สุดภายในเรื่องที่แท้จริงในปัจจุบันในตอนนี้นะครับผมในอนาคตสุคุนะมันอาจจะได้ buff อะไรมาสู้กับโกโจอีกก็ไม่รู้เหมือนกันแต่แค่ในตอนนี้แล้วก็การต่อสู้ที่ผ่านมาที่เราเห็นเนี่ยโกโจเป็นฝ่ายที่เหนือกว่าอย่างชัดเจนนะครับซึ่งเหตุผลที่สุคุนะมันดูอ่อนแอกว่าเนี่ยอาจจะอ้างได้ว่าสุคุนะมันยังกินนิ้วไม่ครบมันกินไป19นิ้วมันเหลืออีกนิ้วนึงแต่สุคุนะมันบอกเองว่ามันจะกินร่างมัมมี่ที่เคนจาคุเก็บมาให้มันกินเพื่อฟื้นฟูแทน1นิ้วที่ขาดหายไปแต่ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าอีก1นิ้วที่เหลือเนี่ยถ้าเกิดสุคุนะได้กินมันจะทำให้สุคุนะแข็งแกร่งขึ้นทัดเทียมกับโกโจในปัจจุบันอันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันแต่คนที่น่าสงสารที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็นเมงูมินะครับเพราะว่าโดนยึดร่างไปไม่พอใช่ไหมพี่สาวตายอีกปัจจุบันร่างกายก็เละเทะตุ้มเป๊ะแล้วนะครับและมโหรากาที่เป็นชิกิงามิที่น่าจะแข็งแกร่งที่สุดก็ดูเหมือนจะถูกทำลายไปแล้วด้วยต่อให้ได้ร่างกายกลับมาจริงๆนะเมงูมิก็น่าจะถูก nerf ไปเยอะ มากๆนะครับเพราะว่าสุคุนะมันเอาร่างกายเมงูมิมายำซะเละเลยนั่นเองนะครับก็มารอดูกันนะครับว่าสุคุนะจะเอาตัวรอดจากสถานการณ์ตรงนี้ไปยังไงนะครับซึ่งผมคิดว่าถ้าเกิดอุราอุเมะไม่โผล่มาช่วยนะก็อาจจะมีเคนจาคุโผล่ออกมาแต่การโผล่มาของเคนจาคุเนี่ยเคนจาคุมันจะเลือกช่วยสุคุนะหรือเปล่านี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับอาจจะทำอะไรบางอย่างกับสุคุนะในตอนนี้เลยก็ได้เพราะว่าตอนนี้สุคุนะมันเป็นช่วงที่อ่อนแอที่สุดนั่นเองนะครับอาจจะกลืนกินสุคุนะทำให้สุคุนะกลายเป็นวิญญาณคำสาปของเขาเลยก็เป็นไปได้นะอย่างตัวมาฮิโตะเนี่ยเคนจาคุมันก็รอให้มาฮิโตะอยู่ในจุดที่อ่อนแอที่สุดแล้วก็กลืนกินมาฮิโตะใช่ไหมตอนนี้สุคุนะก็น่าจะอยู่ในจุดที่อ่อนแอที่สุดแล้วเคนจาคุอาจจะโผล่มาแล้วก็ใช้วิธีการแบบนั้นก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็มารอดูกันโอเคก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปของเราในวันนี้ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบก็ขอฝากกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ก็สวัสดีครับ